โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์โดยผมเจตคลึงลูกหนังนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้เวลาบ่ายโมงตรงครับบิ๊กแมตช์ก็จะเลือกเอาเกมคู่ใหญ่ที่สุดในแต่ละค่ำคืนมาวิเคราะห์วิจารณ์ตามสไตล์คลึงลูกหนังดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับทุกๆช่องทางของคลึงลูกหนังครับทั้ง Tiktok ทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ 50,000 sub แล้วนะครับขอบคุณโฮมสบายสเตย์ครับรีสอร์ทสุดชิลบนเส้นวังน้ำเขียวอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่ 230 กิโลเมตรขับรถราวๆ3ชั่วโมงเศษนะครับเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้กับแฟนคลึงครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจและเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนี้นะครับอากาศโคตรดีเลยครับตอนนี้ฮะเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับแน่นอนไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่เป็นบิ๊กแมตช์น่าจะเป็นเกมที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับเวลา 02:30 พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเลสเตอร์มีอยู่ 22 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ไป 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลมา 4-0 นะครับสภาพทีมอย่างที่บอกไปครับเจอปัญหาเรื่องโควิดเหมือนกันครับตัวเจ็บนี่ก็จอห์นนี่เอแวนส์นะครับส่วนพวกที่ติดโควิดเนี่ยก็พวกยานิกเวสเตอร์การ์ดอายุเซ่เปเรสเคริชิอินยานาโชพวกนี้ก็ลงไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวหลักที่เหลือก็ยังดูน่าสนใจครับยูริติดิมันส์บาบาการีซูมาเร่นะครับแนวรุกเจมส์แมดิสันฮาวิบานข้างหน้าเป็นเจมี่วาร์ดี้เหมือนเดิมฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์มีอยู่ 25 แต้มนะครับจากการชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ไป 5 ก็ต้องเลื่อนเกมกับไบรตันนะครับทำให้พักมาเต็มๆเลยครับก็เกมล่าสุดคือการเปิดบ้านถล่มนอริชซิตี้มา 3-0 นะครับสภาพทีมก็คล้ายกับเลสเตอร์ครับมีผู้เล่นติดโควิดหลายคนนะครับเอาง่ายๆแม้ว่าไม่เปิดเผยแต่ว่าก็น่าจะเป็นพวกคริสเตียนโรเมโรเซคิโอเรกิลอนซนเฮืองมินพวกเนี้ยขออภัยซนเฮืองมินกับลูคัสมูราเนี่ยตามข่าวน่าจะมีโควิดนะครับส่วนในรายของเรเกลอนกับโรเมโลเนี่ยโรเมโลอาจจะมีโควิดด้วยเจ็บด้วยแต่ว่าเรเกลอนยังเจ็บนะครับตัวหลักๆเนี่ยตรงกลางเปียฮอยเบียกแฮร์รี่วิงนะครับแนวรุกก็เป็นสเวนเบิร์กไวโจนี่โลเซลโซครับข้างหน้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยปรากฏว่าเป็นบอลที่แปลกมากทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับสเปอร์บุกชนะ 4-2 เลสเตอร์ก็บุกชนะ 2-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เสมอไหนเสมอกันเป็นเกมที่สูสีนะครับเอาง่ายๆสเปอร์อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเหมือนกันแต่เป็นการดีในบ้านนะครับสเปอร์ชนะมา 3 นัดติดแต่ว่าเล่นในบ้านทั้งหมดใน 3 นัดที่ชนะในขณะที่เลสเตอร์กลับมาคืนฟอร์มเกมถล่มนิวคาสเซิลนะครับผมมองว่าสเปอร์การขาดซนเฮืองมินเนี่ยกับลูคัสมูรามีผลกับเกมรุกแน่นอนนะครับแฮร์รี่เคนช่วงหลังก็ต้องมีคนป้อนเหมือนกันนะครับยังชอบที่เลสเตอร์ครับผมมองว่าทีต่อทีเชียร์เลสเตอร์ดีกว่าครับเกมนี้เล่นที่ King Power ด้วยมีความคึกนะครับดูแล้วไม่แพ้เป็นอย่างน้อยลุ้นถึงเบียดชนะนะครับเชียร์เลสเตอร์ได้เปรียบครับให้เชียร์เลสเตอร์เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย